มีคลิปไวรัลดังมาให้เพื่อนๆดูค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ มีคนเข้าชมกว่า2,600,000 วิว เขาบอกว่าบางคนต้องฝึกความเมตตาอะไรบางอย่าง คลิปไวรัลนี้เป็นของหนุ่มหล่อใช้ชื่อ account ว่าอีริกลี เขาเล่าให้ฟังว่าคุณเคยเห็นผู้ชายเกาหลีไหม ที่ไปเหมือนกับว่าทำท่าทางรังเกียจชาวต่างชาติสำหรับฉันคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ตลกมากจริงๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนฟิลิปปินส์เท่านั้นนะ แต่รวมถึงคนที่อยู่ในส่วนอื่นๆทั่วโลกด้วย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนเกาหลีจะชอบเหยียดคนในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบางครั้งก็ยังเหยียดคนในประเทศตัวเองด้วยกันด้วยซ้ำ ฉันขอบอกเรื่องหนึ่งนะ คนเกาหลีอ่ะ ฉันคิดว่าพวกเขาอ่ะเป็นคนที่แบบมี toxic มากๆ หลงตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่เหยียดผิวสุดๆ มากที่สุดกว่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย คือเหมือนกับว่ามีจุดหนึ่งเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าคนเกาหลีแสดงความเกลียดชังออกมา คืออย่างน้อยถ้าเกิดคุณจะได้รับการยอมรับจากคนเกาหลี คุณก็ต้องพูดภาษาเกาหลีได้ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่มาตรฐานอยู่แล้ว หรือบางครั้งคนเกาหลีจะยอมรับก็ต่อเมื่อคุณดูเป็นคนแบบว่า smart ดูดี แล้วก็ดูเป็นคนที่ฉลาดมากๆ ฉันคิดว่าไม่เหมือนกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศอื่นๆนะ บางทีคนในท้องถิ่นอาจจะไม่คุ้นเคยกับการเห็นชาวต่างชาติจำนวนมาก ซึ่งจริงๆเนี่ยคนในประเทศอื่นเป็นคนที่ดีมากๆ แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากๆเลย ซึ่งรู้ไหมว่าสิ่งแบบนั้นเนี่ยฉันไม่เคยเห็นเลยว่าเกิดขึ้นในประเทศเกาหลี ยกตัวอย่างเวลาเกาหลีเนี่ยมีผู้อพยพเข้ามาในประเทศ พวกเขาเนี่ยแค่พยายามจะอดทนเท่านั้นนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ความคิดของคนเกาหลีเขาก็ยังดูถูกผู้อพยพอยู่ดี เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายปัจจัยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นความนิยมของวัฒนธรรมเกาหลีที่โด่งดังไปทั่วโลก แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ยกตัวอย่าง เช่นพวกเรื่องความงาม หรือแม้แต่เรื่องการศึกษา ก็เลยทำให้คนเกาหลีหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าคนเกาหลีเป็นชนชาติที่เหนือกว่าคนเอเชียทั่วๆไป โดยเฉพาะประเทศอื่นๆในเอเชียเนี่ยเรียกว่าคนเกาหลีจะมองว่าทุกๆคนเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า และก็บางครั้งคนเกาหลีก็จะคิดว่าคนในประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นคนที่มีการศึกษาที่ค่อนข้างสูงในบรรดาประเทศ OECD และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนเกาหลีเนี่ยมีความรักชาติมากๆ ทำให้ความคิดที่เหยียดเชื้อชาติอื่นๆในเอเชียเนี่ยยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีก ซึ่งสำหรับตัวฉันเองมีเรื่องหนึ่งที่ฉันรู้สึกไม่ชอบมากๆ ก็คือความจริงที่ว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่เขาจะให้เกียรติแล้วก็มองคนจากรูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็สถานะมากกว่าที่จะใส่ใจเรื่องอื่น รู้ไหมมีคนบอกว่าฉันเนี่ยดูเหมือนกับเป็นคนเวียดนาม บางคนก็บอกว่าฉันน่ะดูเหมือนคนฟิลิปปินส์ บางคนก็บอกว่าฉันเนี่ยดูเหมือนคนญี่ปุ่น เพราะว่าฉันสูงไม่มาก แล้วก็ผิวของฉันที่มีผิวสีแทน ถึงแม้ว่าพ่อแม่ของฉันจะเป็นคนเกาหลี ซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพสักเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนี้เรื่องบุคลิกภาพ คนทั่วไปอาจจะคิดว่าจริงๆก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่อะไร หรือบางทีการที่ฉันออกมาพูดถึงเรื่องบุคลิกภาพ บางคนอาจจะรู้สึกรำคาญก็ได้ แต่ว่ารู้ไหมตอนนี้มีประเด็นเกี่ยวกับว่าการออกเดทกับคนเกาหลี หรือว่าการเดทกับผู้ชายเชื้อชาติอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนเกาหลีจะเดทกับคนเกาหลีด้วยกันเอง หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคนจีน หรือว่าญี่ปุ่นก็ได้ แต่ว่าบางทีเนี่ยฉันเคยเห็นผู้ชายเกาหลีบางคนชอบใช้แฮชแท็กคำว่าเอเชีย ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนเอเชียเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาต้องการที่จะเหมือนกับว่าเปิดเผยตัวตนออกมาว่าเขาเนี่ยเหนือกว่าคนเอเชีย ฉันคิดว่าบางทีเนี่ยเรื่องพวกนั้นอาจจะไม่ได้สำคัญมากๆ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบางคนถึงทำแบบนั้น ยกตัวอย่างตอนนี้ในสื่อโซเชียลจะมีแบบแฮชแท็กต่างๆมากมายเลย คุณลองไปดูเถอะว่าแฮชแท็กต่างๆเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง และบางทีถ้าเกิดคุณกลับไปดูเนี่ยคุณจะรู้นะว่าฉันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ โดยมีต่างชาติหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ คนแรกค่ะ ใช้ชื่อว่า Apple เขาบอกว่าแม้แต่เกณฑ์ในการมองคนเกาหลีด้วยกันเอง พวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ให้เกียรติคนเกาหลีกันเองเลย และอีกคอมเมนต์หนึ่งเป็นภาษาจีนค่ะ แต่ว่าแสดงความคิดเห็นบอกว่าฉันคิดว่าคนเกาหลีเนี่ยอยากจะให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนญี่ปุ่นมากกว่า และอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าแคลวิน เขาบอกว่าคนเอเชียเนี่ยคนที่เขาคิดว่าตัวเองมีผิวขาวกว่า ก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเด่นคนดัง แล้วก็ดีกว่าคนเอเชียชาติอื่นๆ ซึ่งความคิดแบบนั้นฉันรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าละอายมาก ฉันรู้สึกรับไม่ได้เลยที่เห็นคนเอเชียบางคนเหยียดเชื้อชาติด้วยกันเอง แค่ความขาวของสีผิว แล้วก็ความหลงไหลแปลกๆทำให้มีการกีดกันต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องสีผิวเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าแทนดี้เขาบอกว่าฉันรู้สึกหมดความสนใจในสิ่งต่างๆของเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นเพลงเกาหลี หรือว่าซีรีส์เกาหลี ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่นำเสนอออกมาช่างเข้าถึงยากกับความเป็นจริงซะเหลือเกิน อีกคนนึงค่ะใช้ชื่อว่าแครม เขาบอกว่าฉันภูมิใจมากที่ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์เนี่ยเราก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ และสัญชาติของเราก็ไม่ได้ดูด้อยไปกว่าใคร และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าฮาจา เขาบอกว่าพวกเราทุกคนควรจะภูมิใจในสัญชาติของตัวเอง จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ฉันมีเพื่อนของฉันเป็นคนฟิลิปปินส์2คน พวกเขานิสัยดีมากๆ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าทามูโน่ เขาบอกว่าคุณเป็นคนเกาหลีคนเดียว ที่ฉันเคยเห็นว่าคุณเนี่ยพูดอะไรที่เป็นเรื่องจริง อีกคอมเมนต์หนึ่งชื่อว่าแมรี่ เขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยตอนนี้เหมือนกับมีคนเกาหลีมากมายออกมาพูดผ่านสื่ออยู่นะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าลอร่า บอกว่าเธอเคยไปเที่ยว แล้วก็มีผู้ชายเกาหลีเนี่ยมาถามว่าฉันชอบคนเกาหลี หรือว่าชอบคนญี่ปุ่นมากกว่ากัน พอฉันบอกว่าชอบคนญี่ปุ่นมากกว่า พวกเขาก็ทำท่าเหมือนกับว่าดูถูกฉัน บางคอมเมนต์ค่ะใช้ชื่อว่าปาปอย เขาบอกว่าบางทีเนี่ยคนเกาหลีก็รับไม่ได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในเอเชียจะชอบญี่ปุ่นมากกว่า เพราะว่าวัฒนธรรมญี่ปุ่นแล้วก็เพลงญี่ปุ่นเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลก แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าโจซัง เขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งฉันเคยคุยกับผู้หญิงเกาหลี เธอดีกับฉันมากๆ และหลังจากที่เราคุยกันสักพักหนึ่ง เธอก็มาถามว่าฉันเป็นคนเอเชียใช่ไหม แล้วก็เป็นคนมาจากประเทศอะไร พอฉันบอกว่าฉันมาจากฟิลิปปินส์เท่านั้นแหละ ทัศนคติและการกระทำของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอนนั้นเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่า PB ค่ะ เขาบอกว่าทุกๆคนเนี่ยตระหนักดีว่าประเทศเกาหลีเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ว่าฉันรู้สึกว่าการพัฒนาแล้วของเขาเนี่ยแสดงออกมาในด้านความเลวร้ายมากกว่า อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่ามิเชล เธอบอกว่าวิธีการแสดงออกของคนเกาหลีทำให้บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่ชอบไปเกาหลีเลยจริงๆ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าเซซี่ เขาบอกว่าประเทศเกาหลีพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศตัวเองด้วยความรวดเร็วทำให้ทัศนคติของผู้คนและสังคมของคนเกาหลีเนี่ยบางทีก็เหมือนกับตามไม่ทัน บางคนก็เหมือนกับยังอยู่ในยุคเก่า แต่บางคนก็ฟุ้งเฟ้อไปกับการพัฒนาเทคโนโลยีที่ไม่ดูเลยว่าตัวเองนั้นเป็นยังไงบ้างแล้ว และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่ามีชู เธอบอกว่าฉันเป็นคนอินโดนีเซีย แล้วก็ลูกครึ่งอังกฤษ ฉันมักจะพูดเสมอว่าฉันเป็นคนอินโดนีเซีย แต่หลังจากนั้นพอฉันบอกว่าฉันเป็นคนอังกฤษ ตอนที่ฉันไปเกาหลีหลายๆ อย่างรวมถึงทัศนคติก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่คนละเรื่องเลย ซึ่งฉันเคยบอกใครๆว่าฉันเป็นคนอินโดนีเซีย ทัศนคติของพวกเขาเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะต้อนรับสักเท่าไหร่ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าเจเนลี่ เขาบอกว่าคนฟิลิปปินส์จะต้องหยุดดูซีรีส์เกาหลีแล้ว ไม่ต้องสนับสนุนกลุ่มเคป๊อปเพราะว่าพวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าอะไรที่เป็นเกาหลีจะอยู่เหนือกว่าชาติอื่นๆในเอเชีย